ใช่ไหมเออเลยไปเลย
น้ำกาแฟนะคะ ก็เดี๋ยวตัวนี้เราจะ top ข้างบนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกาแฟตัว Blue Mountain นะคะ
ต้องเอาออกเลยใช่ไหมถ้าอันนี้
ปั๊มคาราเมลใส่เข้าไป นะคะ
ใส่ใส่ก้นแก้วเลย
ตัวไซรัปนะคะ เราจะเทไป ที่ก้นแก้วก่อน เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำแข็งตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัว เอฟ แอนด์ เอ็น ตัวนี้ค่ะ ซึ่งเขาจะ
ค่อยๆเท
สามารถเอามาทดแทนตัวนมวัว
เท เทลงไปเลยใช่ไหมค่อยๆ
ที่เป็นพาสเจอไรซ์ได้เลย ดังนั้นข้อดีก็คือเราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่อง นมมันทิ้งบูดเสียแล้ว เพราะตัวนี้มันจะเก็บได้เป็นปีนะคะ เปิดกระป๋องแล้วก็ใช้ได้เลย แล้วก็ไม่ต้องโดยปกติก็คือถ้ายังไม่เปิดกระป๋องก็ไม่ต้องเก็บในตู้เย็นนะคะ ก็สามารถเก็บปกติได้เลย ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่ทำให้เรา สามารถทำคาราเมลแมคคิอาโต้ได้แบบง่ายๆ แล้วแบบถึงที่บ้านเราจะไม่มีนมพาสเจอไรซ์อยู่ในบ้านเราก็ยัง
เทได้เลย
สามารถที่จะ ทำคาราเมลแมคคิอาโต้ได้แบบง่ายๆเลย ตัวน้ำคาราเมลจะแยกชั้นอยู่ข้างล่างนะคะ ตัวกาแฟจะ top อยู่ข้างบนนะคะ เอาฟองนมราดด้านบนได้นะคะ ถ้าเกิดเราเอ่อมีเครื่องก็ ตีจากเครื่องได้ ถ้าเราไม่มีก็ปั๊มจากตัวนี้ได้เลยนะคะ ปั๊มจากถ้วยปั๊มเอ่อโถปั๊มฟองนมได้เลย ก็ top อยู่ข้างบน นั้นก็ แล้วก็ อืม วาดลายด้านบนได้ด้วย เพื่อให้มันดู เก๋ๆน่ารักน่ารักเวลาเสิร์ฟเนาะอ่านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เมนูคาราเมลแมคคิอาโต้ง่ายๆ ที่เราทำสร้างสีสัน แล้วก็โดยที่เราไม่ต้องกังวลกับเรื่อง นมเสีย เราก็ใช้ตัวนม เอฟ แอนด์ เอ็น แทนได้เลยนะคะ จ้ะ เห็นไหมง่ายไหม